สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมให้ฟังกันนะคะ ว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับช่องสาม ช่องเจ็ด และก็ช่องวันสามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ สำหรับช่องเจ็ดค่ะเป็นละครรีรันเรื่องมหาหินค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ สิบสอง และ สิบสาม เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นมาที่ ห้าจุดหนึ่ง และก็ สี่จุดห้า ค่ะทางด้านช่องสามนะคะเป็นละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมค่ะสำหรับตอนที่ เจ็ด และ แปด ค่ะได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นมาเช่นกันค่ะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ และก็ สองจุดเก้า ค่ะในขณะที่ละครช่องวันสามสิบเอ็ดก็คือละครเรื่องรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงค่ะเรตติ้งตอนที่ สิบสอง และ สิบสาม ค่ะซึ่งเป็นตอนก่อนจบด้วยนะคะได้ หนึ่งจุดแปด และก็ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ ส่วนละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องวิวาห์ฟ้าแลบค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกคือวันพรุ่งนี้วันอังคารที่สองสิงหาคมค่ะแฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ช่องเจ็ดค่ะเป็นละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ค่ะออกอากาศไปตอนที่ สิบสอง และ สิบสาม ค่ะเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดสอง และก็ สี่จุดหนึ่ง ค่ะสำหรับช่องสามนะคะก็คือละครเรื่องคือเธอค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ สาม และ สี่ ได้เรตติ้งขยับขึ้นมาที่ สองจุดสี่ และก็ สองจุดห้า ค่ะในขณะที่ทางช่องวันสามสิบเอ็ดก็คือละครเรื่องฟ้าเพียงดินค่ะออกอากาศในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเป็นตอนที่ เจ็ด และ แปด ได้เรตติ้ง สองจุดสาม และก็ สองจุดแปด ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ สำหรับช่องเจ็ดนะคะก็เป็นละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก ค่ะได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นมาที่ ห้าจุดหนึ่ง สี่จุดแปด และก็ ห้าจุดศูนย์ ค่ะ และสำหรับละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจก็ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะโดยศุกร์นี้เสนอเป็นตอนจบค่ะและสำหรับละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็เป็นละครรีรันเรื่องเจ้าพายุค่ะโดยจะออกอากาศตอนแรกคืนวันเสาร์ที่ หก สิงหาคมนี้แฟนละครช่องเจ็ดและคอละครบู๊ห้ามพลาดค่ะ ส่วนละครช่องสามก็เป็นละครรีรันเรื่องปดิวรัดานะคะออกอากาศเป็นตอนที่ เจ็ด แปด และ เก้า ค่ะได้เรตติ้ง สองจุดแปด สองจุดแปด และก็ สามจุดหนึ่ง ค่ะ
เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ช่องเจ็ดค่ะเป็นละครเรื่องหงส์ฟ้าค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาออกอากาศเพียงสามตอนนะคะ ก็คือตอนที่ เก้า สิบ และ สิบเอ็ด ค่ะได้เรตติ้ง สี่จุด สอง สี่จุดสอง และก็ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ ส่วนทางช่องสามนะคะ เป็นละครรีรันเรื่องบัลลังก์ดอกไม้ค่ะ ได้เรตติ้งตอนที่ สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ ซึ่งเป็นตอนจบด้วยนะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดสาม สามจุดแปด และก็ สามจุดสี่ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยละครรีรันเรื่องรักนิรันดร์จันทราค่ะ โดยออกอากาศสี่ตอนแรกนะคะ ช่วงหกโมงเย็นได้เรตติ้ง หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง และก็ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ และในส่วนละครช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ ก็คือละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ นะคะ ได้เรตติ้ง สี่จุดศูนย์ สี่จุดหนึ่ง และก็ สี่จุดศูนย์ ค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ อันดับที่สามค่ะ คงที่นะคะนั่นก็คือละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง สี่จุดสอง ในตอนที่ สิบสอง ค่ะ อันดับที่สอง ในสัปดาห์นี้ไม่มีนะคะ เนื่องจากว่ามีละครที่มีเรตติ้งสูงสุดเท่ากันถึงสองเรื่องเลยค่ะ ดังนั้นอันดับที่หนึ่งค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกก่อนแล้วกันค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วและอยู่อันดับที่หนึ่งในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามด้วยนะคะ นั่นคือละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง ห้าจุดหนึ่ง ในตอนที่ สิบสี่ ค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ขึ้นจากสองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่หนึ่งในสัปดาห์นี้ นั่นก็คือละครรีรันเรื่องมหาหินค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง ห้าจุดหนึ่ง ในตอนที่ สิบสอง เท่ากันค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่สามค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือละครรีรันเรื่องบัลลังก์ดอกไม้ค่ะ ออกอากาศทางช่องสามค่ะ ได้เรตติ้ง สามจุดแปด ในตอนที่ สิบเก้า ค่ะ อันดับที่สองค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ นั่นคือละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำค่ะ ออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ ได้เรตติ้ง สี่จุดหนึ่ง ในตอนที่ สิบเก้า ค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ และอยู่อันดับที่หนึ่งมาสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ นั่นก็คือละครเรื่องหงส์ฟ้าค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง สี่จุดสอง ในตอนที่เก้าและก็สิบค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ